ครั้งเดียว
เพราะเราไม่กลัวว่ามันจะไม่โต คุณใส่แต่เอ็นอย่างเดียว แต่ คุณถอยไปข้างบน อันนี้ลงไปคอยแล้ว
อาจารย์เนี่ยปุ๋ยทางดินน่ะปุ๋ยทางดินที่เราเนี่ยคือว่าคือต้องดูว่าต้นไหนที่ยังต้องการไม่ต้องการ
พอมันแตกใบอ่อนปุ๊บค่อยใส่ปุ๋ยทางดิน อาทิตย์เดียว
ปุ๋ยทางดินน่ะตัวไหนเหมาะสมที่สุดอาจารย์
แผ่นที่5ไอ้แผ่นที่4ปิดเลย ตรงนี้มีใครจะถามอะไรไหม เนี่ยวันนี้จะจบที่แผ่นที่เท่าไหร่
มันเพิ่งจะแตกใบอ่อนเอง
ที่เราใส่เนี่ยที่ใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมที่สุดอ่ะปุ๋ยสูตรไหนอาจารย์
4:1:3เลี้ยงใบ เลี้ยงใบเลี้ยงต้น เอ็นนำหน้า 4:1:3 ทั้งทางใบและทั้ง ทางดิน แล้วก็ค่อยไป ปรับสูตร
อาจารย์พักทานน้ำก่อน
ไม่เป็นไรครับ ปกติผมบรรยาย3 ชั่วโมงไม่ดื่มน้ำเลย เพราะเราดื่มแล้วเดี๋ยวมันดังเอื้อออกใหม่ สงสัยไหมครับ ยากเกินไปไหม พอเข้าใจไหม พอเข้าใจนะดี ถ้าพูดแล้วมีคนเข้าใจ ก็ดี ถือว่ามาแล้วไม่เสียเที่ยว แต่ถ้าไม่เข้าใจถาม ได้ จากนี้ไปนะครับจนถึงช่วงสะสมอาหารเนี่ย เราจะเลี้ยงต้นไม้เราแบบอดอดอยากอยาก
คือไม่ให้สิ้นเปลืองแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เวลาจะเอาดอกมันทำง่าย
อ๋อ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เกษตรกรส่วนใหญ่ถูกสอนมาว่าหลังแต่งกิ่งแล้วอัดให้เต็มที่
อ่า
พอถึงเวลาไม่ต้องการเอ็นในดิน แคะไม่ออก
เดี๋ยวโดยมาก็จะแนะนำแบบนี้อาจารย์ก็แบบว่าสะสมให้เต็มที่สะสมให้เต็มที่ ก็จะพูดแบบนี้ตลอด
เอาแค่ใบกิ่งที่มันร่วงนะแค่นั้นนะพอแล้วฉีดจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับไม่ได้บอก จุลินทรีย์หน่อกล้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับให้มันย่อยสลายอยู่ใต้พุ่มนั่นแหละยังไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอะไรมาใส่
สองอย่าง
สองอย่างแค่นั้นนะ เอาของเก่าคืนไป เราไม่เอาออกอย่าไปเอาออกจากแปลง ส่วนไอ้กิ่งใหญ่พอใบมันย่อยหมดแล้วค่อยเอาออกไปทำทาน ส่วนไอ้กิ่งมันธาตุอาหารไม่เยอะ
แล้วอาจารย์ที่ผมเปล่าออกไปข้างนอกเนี่ยมันถูกต้องเปล่านะ ตอนที่เปล่าใบออกไปเนี่ยออกฉีดถึงดิน
คุณแอ้ผมคิ้วย่น เอาเราพักสัก10 นาที
มันกำลังตีกันค่ะฉันจะเอาปุ๋ยเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยกับเชื้อไตรโคเดอร์มาฉีดโคนเพื่อเอาปุ๋ย
เวลาฟัง
แต่พ่อบอกว่าฉีดเอาใบออกก็เลย
มันไม่ได้ปะโคนใบแล้วฉีดแต่มันถึงดินไงหมายความว่าเราไปน็อกดินน่ะน็อกให้มันถึงพื้น
เออ กำลังนั่งคิดว่า
เอา
ฉันจะเอาลูก
พักสัก5 นาทีเอาไปเปลี่ยน อิริยาบถแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยต่อ เดี๋ยวก็จะจบแล้ว มันไม่มีกี่ขั้นตอนหรอก
เดี๋ยวรอก่อนค่ะรอนักเรียน เฮ้ยเหนื่อย
ไอ้ตรงนี้ยังไม่มีน้ำตาลมาเกี่ยว เดี๋ยวพอสร้างใบอ่อน สะสมอาหาร
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูในตารางอันนู้นนะเราจะรู้หมดเนี่ยที่ก็เขียน
นักเรียนหายไป2 คน
ต้องแต่จะไปดู
ฮะ อ๋อเมลอนไม่ผ่าเหรอ
อ๋อ
รอแป๊บนึงค่ะทำด้วยกัน
แบบนี้ต้องโทษใครโทษเมลอนไหม
อาจารย์คะ
โทษเมลอนหรือโทษนักเรียน
เมลอนไปผ่า ลูกใหญ่ผ่านานนิดนึง
ครับ
ขออนุญาต
ครับ
ทบทวนความเข้าใจของตัวเองนะ
ครับ
อันที่หนึ่งอาจารย์บอกว่าตัดแต่งกิ่งสร้างใบ ข้อที่สองกระตุ้นการแตกใบอ่อน
ใช่ครับ
นะคะ เราตอนนี้จะเป็นขั้นที่สามั
ต ดแต่งกิ่ง โดยใช้ปุ๋ยทางใบหลังแต่งกิ่ง
การแต่ง
อันนี้ใช้ปุ๋ยทางใบไม่ใช่สร้างใบ
โดยใช้ปุ๋ยทางใบ
ฉีดทางใบแต่ว่าเพื่อไปสร้างราก
เพื่อสร้างราก
ครับใช่ครับ
โอเคค่ะทันแล้ว
ครับ เพราะมันมีแผลด้วย ปกติเราต้องเอายาไปกันแผล
ไปป้าย
ใช่ครับอันนี้เราไม่ป้าย แล้วก็ฉีดไปเลยพร้อมกับปุ๋ยกระตุ้นการสร้างราก
อัน
ถ้าเป็นกระตุ้นการแตกใบอ่อนเนี่ยอาจารย์บอกว่า ให้ราดใช่ไหมคะ
ครับทางดินครับ
ราดทางดินกับฉีดใต้พุ่ม
ใช่ครับแต่ใต้พุ่มคือตรงบริเวณรากอะ ทางดินบริเวณใต้พุ่ม2 ใน 3ในพุ่ม คดีสองพุ่ม เว้นโคนไว้2 ใน 3
เม็ดข้างในเม็ดเดียวเว้นจากต้นออกมาประมาณเม็ด
แล้วรากมันอยู่ตรงนี้ตรงโคนไม่ต้องไปทำอะไร แล้วก็ตรงโคนห้ามเอาใบไม้ไปสุม ให้โล่งๆไว้โคนรักษาโคนไว้ให้ดี อย่าให้ชื้น ทีนี้มา ถึง พอเรามีใบชุดที่หนึ่งออกมาแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบ โดยเลือกปุ๋ยที่มีเรโช 4:1:3 เช่น ปุ๋ยทางดินสูตรอะไรอะที่เขาขาย 4:1:3 มีไหม
อาจารย์นุมิตาเขาบอกว่า จริงๆแล้วไอ้ทรายก็คือเขา มันจริงๆมันอยู่ที่เนี่ย15 5 20เนี่ยอาจารย์นุมิตา
อันนี้ 314 314ใส่รองพื้นได้แต่ว่าเราต้องไปเพิ่ม
ครับ
N ไง เพื่อเราจะเอาใบ
ครับ
นะปุ๋ยทางใบ 4:1:3 อันนี้มีอยู่ในตารางแล้ว
ครับ
อันนี้กลับไปดูในตารางนะในตารางที่ให้ไปเดี๋ยวผมทำมาใหม่ทำให้สมบูรณ์เลย
ครับ ครับ
มันแตกใบอ่อนแล้วใช่ไหมเราก็บำรุงใบอ่อน โดยมากเนี่ย ไอชุดแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อยากให้ทำเป็นชุดๆปุ๋ยที่ใส่ปริมาณเท่าไหร่ต่อต้น ให้สังเกต แล้วก็ถ้ายังไม่พอใจเราก็เร่งด้วยตัวนี้ เอาตัวนี้เป็นตัวปรับทางใบเป็นตัวปรับ ตัวปรับแต่ง ใบชุดที่หนึ่ง แก่เต็มที่แล้ว ใบชุดที่สองจึงออก ใช่ไหม